สวัสดีครับผม ปะกั๋นแล้วเนาะ คลิปนี้จะเอาไอ้ตั๋วแม่ลงถังครับผม หรือว่าเพาะด้วงกว่างนะ ชุดแรกเลยครับผม เพราะว่าผสมพันธุ์มาหลายรอบแล้วครับผม เดี๋ยวเอาตั๋วเมียผ่อกั๋นเนาะ ตั๋วแม่ นี่ครับ ชุดนี้จะเอาลงสามตั๋วครับผม นี่มัน ผมใจ๊เป๋นกระปุกแบบนี้เนาะ ปี๋ตี้แล้วนี่ใจ๊เป๋นถังครับผม ถังสี่เหลี่ยมเนาะ แบบนี้มันจะได้ง่ายครับผม ใส่ได้ประมาณสามสี่ตั๋วครับ บ่น้อยบ่ใหญ่เกินไปครับ <coughs> ป้อพันธุ์ของมันนี่เลยครับผม ไอ้ง่ามกับไอ้อ้าอี้เนาะครับผม สองตั๋ว อันนี้แมทด้วงกว่างครับ ผสมน้ำเรียบร้อยครับเนี่ย เป๋นแมทใหม่เนาะ สั่งมาโดยตรงครับ โอเค มา จัดเลยครับ วันนี้วันตี้หยัง 12 มันก็ ใส่ประมาณนี้ครับผม หันเข้าในกล้อง ใส่ประมาณนี้ครับ ปี๋นี้เป๋นแม่พันธุ์ของใผของมันครับผม <laughs> ปี๋ตี้แล้วนี่ก็ผสมมั่วเนาะ ได้กวางกี้มาหลายเลย เป๋นแม่พันธุ์แบบซิงๆ เลยครับผม คลิปนี้ทำ <coughs> คลิปนี้ไอ้เพาะถังเดียวกั๋นครับผม กระปุกเดียวครับ บ่ใจ้ถังอะ กระปุก <laughs> พื้นที่มันจ๋ำกัดครับผม อยู่กรุงเทพฯ เนาะ นี่ครับ เว้นช่องสักหน่อยครับผม หื้อมันขึ้นมากิ๋นอ้อยครับ กว่างมันใหม่อยู่เนาะ นี่ เอาแน่นพอประมาณครับ นี่เรียบร้อย คลิปนี้ก็สบายสบายเนาะ ถ้าเพาะเป๋นมันก็บ่ยากครับผม เพาะกว่าง แป๊บนึ่ง หลังจากตี้เฮาใส่แมทลงไปเรียบร้อยเนาะ เฮาก็เอาแม่พันธุ์ตี้มันพร้อมแล้วครับ ลงไปดู แม่พันธุ์ ตั๋วดำๆ ใหญ่ๆ เลยครับ นี่ หาแหมตั๋วก่อน อันนี้ผสมประมาณสี่รอบครับ กั๋นพลาดเนาะ ตั๋วนึ่งเนาะ สองตั๋วแล้วครับผม อันนี้ป้อพันธุ์ไอ้อ้า กระปุกนี้ผมจะใส่สามตั๋วปอครับ อีกตั๋วนึ่งไปไหน อันนี้เป๋นของไอ้ง่ามหรือว่าไอ้อ้ามหัวครับ เอ๊ะ ถ้ามันอยากมุดมันก็มุดครับผม ต๋อนนี้มันยังมุดนะ เฮาก็เอาอ้อยครับผม ตี้ปอกไว้ นี่ ใส่ไว้ครับผม ครับ สามตั๋วใหญ่ๆ เนาะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม แล้วก็ปิดฝาไว้ โอ้ ฝาก็ต้องเจาะฮูด้วยเด้อ นี่ครับผม เราไปไว้ตี้เย็นๆ ครับผม เดี๋ยวเขียนวันตี้กั๋น วันตี้ 12 เดือนหยัง 12 เดือนหยังเนี่ย 2 เดือนหยังวะ กันยากะ จ๋ำเดือนได้ 12 กันยา 21 เขียนหื้อปอจ๋ำได้ครับ โอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม กระปุกแรกของปี๋นี้เนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป๋นคลิปสั้นๆ ครับ ไว้ปะกั๋นคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ จะเหลือแหมหลายกระปุกอยู่ เดี๋ยวค่อยเพาะครับผม บางแม่ยังบ่ได้ผสมเลยครับ เรียบร้อย